ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ได้พามาชมคอกงัวด้านหลังนะครับ หลังจากฝนหยุดตกแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อวานผมก็ได้ตัดต้นสะเดาออกนะครับ ตัดต้นสะเดาออก ให้เขาได้มีแดดส่องเข้ามานะครับ ผมก็เหลือไว้อยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ด้านหลังนะครับ พอให้เขาได้ถืกแสงแดดนะครับ นี่ อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับ ทางหลังก็เป็นแปลงปล่อยครับ งัวอยู่ด้านหลังนี่ก็เจ็ดแปดแม่นะครับ ใส่เอาไว้คอกละตัวนะครับ เป็นงัวแม่สาว <coughs> ผสมแล้วนะครับ ผสมแล้ว ก็เหลืองัวแม่นางอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ คอกก็สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ คอกก็สำคัญ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับ งัวเขาบ่ได้นอนนะครับ ถ้าเขาบ่นอนเขาก็ผอมนะครับ จ่อยนะครับ ผอมจ่อย ถ้างัวบ่ได้นอนนะครับ พักผ่อนบ่เพียงพอนะครับ ผอมจ่อย นี่คือปัญหาของพี่น้องในช่วงหน้าฝนนะครับ คอกผมบ่เละนะครับ นี่ครับ คอกบ่เละ ได้มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮา ตามภาษาของคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับ คอกน้อยๆ ฟาร์มน้อยๆ นะครับ เลี้ยงด้วยใจรักนะครับ เลี้ยงด้วยใจรักนะครับ เอาใจใส่เขานะครับ นั่นก็คือแปลงหญ้านะครับ นี่ครับ เป็นแปลงปล่อย แปลงหญ้า ก็เหลืออีก เดือนหน้าก็เป็นเดือนพฤศจิกาแล้วครับ เดือนเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ผมก็สิได้ปล่อยลงแปลงนะครับ ช่วงนี้น้ำก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ อยู่แบบนี้แหละครับ นี่ก็ท้องหลายเดือนแล้วครับ เป็นลูกสาย SK บราห์มันนะครับ ตาตี F ก็คือ F3 นะครับ นี่ครับ พอจะท้องแก่ก็ไปครับ เปลี่ยนมีดำเลยนะครับ นี่ครับ ออกดำเลยนะครับ ลูกเขาท้องนะครับ ผมสมไอ้โทมาฮอคไว้นะครับ นี่ครับ โทมาฮอคได้หลายเดือนนะครับ อันนี้คือ คอกอยู่ด้านหลังนะครับ รูปแบบนี้แหละครับ บ่จื้นนะครับ บ่ให้จื้น บ่ให้แฉะนะครับ งัวก็ต้องนอนได้ตลอดนะครับ สถานที่บริเวณคอกด้านหลังนะครับ ช่วงนี้เขากำลังกินหญ้าครับ เพราะว่าหญ้าใส่ไว้แล้วครับ ตอนแรกก็สิใส่ฟางไว้นะครับ นี่ครับ สิ่งที่มีปัญหากับงัวช่วงหน้าฝนก็คือคอกนะครับ ต้องแห้งนะครับ นี่ครับ คอกต้องแห้ง อยู่คอกละโตนะครับ เป็นคอกไม้ยูคา นี่ครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มีนะครับ บุญกุศลนำตุ้ม นำสู่ทุกบาทย่างนะครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้นำนะครับ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ